เราควรยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยที่รักสงบ แต่ทั้งโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงที สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เฉลิมประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
อยู่ที่ไหนครับ หมู่ที่ 1วัชบาลเนาะ ครับครับยินดีต้อนรับครับ
ต้อนรับนักเรียนใหม่ค่ะ
ไปก็ได้มาพบกันในโรงเรียนครั้งแรกนะคะ หนูก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงดีนะคะ แต่ก็ต้องมาลุยงานต่อเพราะว่าเป็นสิ้นปีงบประมาณด้วย วันนี้เป็นวันพบกันวันสุดท้ายของปีงบประมาณ 2566 นะคะ แล้ว ครั้งหน้าก็จะเป็นพบกันใหม่ในปีงบประมาณ 2567 ก็จะเป็นเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาต่อไปนะคะ วันนี้เป็นกิจกรรมที่ทางคณะครูจิตอาสากับเจ้าหน้าที่เนี่ย ได้ จัดทำขึ้นมาโดยครั้งนี้เป็นนอกงบประมาณใช่ไหมคะ เป็นนอกงบประมาณเหมือนทำพิเศษขึ้นมาสำหรับคณะนักเรียนผู้สูงอายุตำบลหนองโรงทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่าน
เราด้วยความเต็มใจก็ค่ะก็อันนี้ค่ะ ขอปรบมือให้นายกอีกครั้งค่ะ นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าเราได้ไปเที่ยวแน่ นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ้าวผู้ชายต่อค่ะไป
ใช่ไหมสื่อสารเนี่ย หัวแถวเนี่ย สื่อสารเหมือนกัน แต่มาถึงคนสุดท้ายเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลย เหมือนกับที่เราไปกระจายข่าวอะไรทั้งหลายเนี่ยบางทีเรื่องจริงเรื่องเท็จมันก็จากปากคนสู่ปากคนเนี่ยมันก็ ข้อความมันจะเปลี่ยนไป นะครับ เดี๋ยวเฉลยให้ว่า เอาของขวัญเมื่อวานไปซื้อของขวัญมา ลอตเตอรี่ไม่ถูกเลย
ยังใช่ไหมยังคิดไม่ออกใช่ป่ะ อ่ะไปอย่างป้าแต๋วก่อนเลยป้าแต๋วก่อนเลยป้าแต๋วทำท่า ดูสิป้าแต๋วจะทำท่าอะไร ดูนะ ยังไม่ตอบ ท่าอะไรคะ ลงไปถุงทำอะไรอาบน้ำถูก อ่ะป้าแดงคุณลุงชัยลุงชัยหรือป้าแดงใครก่อน เธอก่อนสองเอาไปยิ่งชุบ เอาปุ๊บ
คนแพ้ทำก่อน
คนแพ้ทำก่อนสามทีสามทีเฮ้ย เอาอึ๊บ สองแล้วนะไปอีกทีนึงโอ้บ้านนี้เขามีกติกาไว้
เสมอ
เดี๋ยวก่อนเราเซล
คราวนี้เราให้เกียรติผู้หญิงให้ผู้หญิงทำก่อน
จะบอกว่าบ้านนี้เขาทำอะไรเขามีกติกาเนี่ยเราต้องมาแอบดูใช่ป่ะ ทำเลย
แสดง
ใครล่ะ
มาเลยแสดงเลย
ใครป้าแดง
พอเห็นหน้าตัวเองแล้ว
ตกใจ
หน้าหล่อจังตกใจ
ใจ ปรบมือค่ะ เราไม่ทำเราเป็นคนถือไม้เราไม่ทำเอาไม้มานี่ ใช่ป่ะ ไม่ทำค่ะก็เป็นอะไรที่สนุกสนุกนะคะทีนี้ตรงเนี้ยเมื่อกี้เราทำตามที่เขาสั่งใช่ปะ ก็มีอยู่คนหนึ่งอ่ะวันนี้มาทุมาช้าเพราะทุกคนมีภาระไม่เหมือนกันนะคะไม่ว่ากันอันนี้มันไม่ใช่ทำโทษนะคะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆเราจะให้เขาทำอะไร อยากให้ทำอะไร ให้เรา นั่นใครมาช้าให้รางวัล <laughs> วันนี้ให้รางวัลเนี่ย วันนี้ให้รางวัลที่มาช้าถึงจะมาช้าแต่ท่านก็กลับก่อนน่ะ <laughs> ได้มานะคะก็ถือว่าตั้งใจจะมานะคะเราไม่ให้โทษไม่นั่นไงก็ตั้งใจจะมาถึงจะมาช้าก็ให้รางวัลก็ปรบมือให้ผู้ที่มาช้า สาย อยากทำอะไรไหมคะเกมเงียบสักเกมค่ะท่าน <laughs> ให้เพื่อนทาย สองผู้หญิงกับเขาที่ได้เชิญค่ะขอบคุณค่ะวันหลังมาเร็วกว่านี้นะคะป้า <laughs> โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ ให้คุณผู้ชายให้เด็กชายทำท่าอย่างหนึ่งให้เพื่อนทำเขาที่ได้มารับรางวัลค่ะ
เอามาตามดิ
เจอช้อนปอกกระเทียม
อ้าวคนไหนอยากได้ช้อนไหมคะ
ระวังครกตกกันแล้ว ครกตกทับขา อืม สวยสวยสวย อืมอืมอืม
ก็ ถ้าใครทำได้นะเอาไปทำดูเพราะมะละกอเนี่ยบางคนคิดว่าต้มจืดไม่ได้แต่อร่อยมาก
เอาเลยเอาเลย
แบ่งไปเลย
แบ่งได้
จ้าจ้า ครับขอบคุณครับ
ให้ครูกระปุกนะ
ได้
ให้สมชายกระปุก
ได้ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ขอบคุณครับเนี่ยได้มาแล้วได้ของแจกมาแล้ว
ว่าขนาดไหน
ที่ตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเชิญรองเชิญนายกขึ้นมาถ่ายรูปพร้อมกันนะคะทานข้าวพร้อมกันเชิญค่ะ
ค่ะก็วันนี้มา5 ปีวันนี้เหนื่อยที่สุดวันนี้ทำน้ำพริก ค่ะวันนี้ก็โครงการก็จบแล้วก็เดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารร่วมกันนะคะก็อย่างที่หนูแจ้งในเบื้องต้นว่าอาหารนี้ ได้รับการ ทุกท่านทานให้อร่อยนะคะแล้วก็น้ำพริกที่พวกเราทุกคนได้ร่วมกันตำเนี่ยก็กลับไป ทำอาหารต่อที่บ้าน ให้จดจำว่าวันนี้สิ้นสุดโครงการ โรงเรียนผู้สูงอายุ ของตำบลหนองโลงปี 2516 เนี่ยเราได้น้ำพริกกันกลับไปคนละกระปุก <laughs> ค่ะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวรับประทานอาหารร่วมกันนะคะวันนี้หนู
งบประมาณที่วันนี้ที่เราใช้กันวันนี้นะคะครั้งแรกก็คือจากอบต.ที่มอบให้เป็นพริกแห้งเป็นกระเทียมหอมแล้วก็หลายๆอย่างกะปินะคะอีกส่วนหนึ่งเป็นของพวกเรานะคะคือเพื่อนๆก็ได้ปรึกษากันตั้งแต่ว่าอันนี้เป็นเงินของพวกเราไม่จำเป็นจะต้องให้งานสีดำดังนั้นเอามาให้งานของพวกเราเราหมดเราหากันใหม่ได้ดังนั้นตรงนี้เราก็ใช้งบประมาณไปประมาณ ตั้งแต่600กว่าบาทใช่ไหมคะ690 บาทซื้อพริกแห้ง2 กิโลกระเทียมนะคะให้คุณเอาไปล้างให้เรียบร้อยแล้วก็ส่วนต่างๆของทุกท่านได้เอามานะคะเอามาใช้ในวันนี้ดังนั้นน้ำพริกวันนี้เป็นน้ำพริกรวมใจของพวกเราทุกคนเงินหมดหาใหม่นะคะเดี๋ยวร้องเพลงไม่หมดไม่หมดและอีกนิดนึงนะคะเมื่อวันที่ 19 นะคะ โรงเรียนผู้สูงอายุไม่ได้แจ้งนายกนะคะ ไปมอบเลี้ยงอาหารให้กับนักเรียนโรงเรียนในตำบลเราคือนักเรียนโรงเรียนห้วยสะพาน 40 นะคะ 40 คนแล้วก็หลุมหิน 70 คนได้รับทุนจากมูลนิธิเพจของเพื่อนๆและ ซัพพอร์ตไทยดีมนะคะเป็นจำนวนเงิน 140,000 กว่าบาทนะคะทุนนั้นเด็กได้ห้วยสะพาน 40 คนทุนละ 1,000
เตรียม <laughs> เอา สวยใสปิ๊ง อืมอืม
เยี่ยม เบนดาวถ่ายรูปด้วยกันเร็ว
เอาเข้าไปเข้าไปแล้ว
มา
เดี๋ยวขอหัวหน้าสักนิดหนึ่งก็ได้ อืมอืม
โอ้ยมีคนแอบถ่ายแมวมองแมวมองแม่
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายมัวกำลังกินข้าวเลยไม่ได้ถ่าย